Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะแม่บ้านค่ะ เมื่อคืนนี้ไปดูแลคนไข้ที่บ้านนะคะ บ้านอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งแม่บ้านไม่ได้จอดรถอยู่หน้าบ้านเพิ่นนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านเพิ่นมันเบิ่งมันติดถนนจังซี่ล่ะเดี๋ยวแม่บ้านให้เบิ่งมันติดถนนใหญ่นะคะ มันสิถอยรถออกมายาก เช้านี้ฝนตกนะคะแล้วมันติดถนนใหญ่จังซี่ล่ะ บ้านเราสิเป็นคล้ายๆจังซี่ล่ะแล้วก็ติดถนนใหญ่แต่ว่าหน้าบ้านเราสิสั้นๆนะคะ เพราะว่าสมัยตะกี้ก็สิเป็นวิธีกว้างอยู่เพราะว่าหลังบ้านเรากว้างกว้างอ่ากลับบ้านเรา มาถึงบ้านแล้วนะคะ แม่บ้านเลยสิมารับลูกสาวไปส่งโรงเรียนนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ วันนี้วันศุกร์ช้อปปิ้งซื้อกับข้าวกันค่ะ <laughs> เรามาซื้อกับข้าวนะคะ วันนี้เราไม่ซื้อเยอะนะคะ เพราะว่าช้อปปิ้งไปบางไปแล้วบางส่วนนะคะ มาแต่เช้าคนไม่เยอะดีอุ๊เนื้อหมูเฮ้านะคะ ราคา ตรงนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ แล้วก็ของเครื่องใช้นะคะ ครัวเรือนในบ้านได้อะไรมั่ง นี่นะคะที่เราช้อปปิ้งมาได้นะสวัสดีอีกรอบนะคะ หลังจากที่เรากลับมาจากช้อปปิ้งแล้วแม่บ้านก็เอาของเข้าตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปอาบน้ำกินข้าวมาแรกนี่จะทำอะไรทานไปดูกันนะคะ อันนี้คือตู้เย็นเก่าแก่ของบ้าน <laughs> อันนี้นะคะเนื้อเนื้องัวนะคะ แม่บ้านหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่บ้านหมักแล้วแม่บ้านเอาเข้าตู้เย็น ตอนเย็นจะทำก้อยเนื้อนะคะแล้วก็เอ่อกับข้าวเหนียวก้อยเนื้อลาบขมลาบหยังเสียแต่ว่าแม่บ้านสิใส่บักนาวให้ให้พ่อบ้านกับลูก แต่ว่าแม่บ้านสิใส่ลาบขมนะคะ เห็นตู้เย็นไหมคะ ตู้เย็นของแม่บ้านนะคะ อันนี้คือ magnet magnet คือแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะคันไปเที่ยวหมองใดมาอยู่ในอังกฤษนี่ล่ะ เที่ยวอังกฤษ หรือไปเที่ยวเมืองไทย หรืออ่าแม่ย่าไปเที่ยวไสมาต่างประเทศเราก็สิเอามาให้จั่งซี้นะซึ่งแปลว่าแม่บ้านสะสม สะสม magnet ตู้เย็นก็ตั้งแต่พ่อแม่บ้านมาอยู่คิดเบิ่งคิดเบิ่งว่าตู้เย็นนี่มันโดนส่ำใด แม่บ้านมาอยู่นี่ก็สิตั้งแต่สองพันสี่เนาะจน สองพันยี่สิบสองแล้วจั่งซี้นะสิบแปดสิบเก้าปีแล้ว มันยังยังใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันก็เก่ามันก็เฒ่าแล้วล่ะ แต่ว่าห้องครัวก็จักยามใดสิได้เลิกเฮ็ดใหม่ว่าซั่นดอกอันนี้มาทั้งขางพร้อมนะมันหลาย อันนี้ก็เป็นภาพเป็นภาพเอ่อคริสต์มาส แล้วแม่บ้านจะเอาให้เบิ่งดีๆ อันนี้ก็เป็นภาพคริสต์มาสของเด็กๆนะคะ ลูกแม่บ้านพร้อมแต่โดนละล่ะ กับพ่อบ้านกับลูกแต่แมทธิวกับโซฟีหน่อยๆอันนี้ก็ตั้งแต่ ลอนดอนไอเนาะ เขามาอยู่พลีมัธแต่ว่ามันบ่ได้ใหญ่คือจังอยู่คือจังอยู่ลอนดอนนะคะ แต่ว่าก็เป็น The Wheel of Plymouth Hall เขามาอยู่ประมาณปีหนึ่งนี่ล่ะ ก็ไปเที่ยวหลายๆหม่องนะคะ อันนี้ก็ไปเที่ยว เอ่อ อยู่ไสก็อ่าเลโกแลนด์เนาะตั้งแต่ลูกน้อยๆขึ้นเบิ่งแต่เข้าน้อยๆพุ่นตั้งแต่แม่บ้านจ่อยๆ <laughs> เก็บสะสมนะคะ อันแรกที่แม่บ้านมีคืออีหยังเด้อแม่บ้านเอาให้เบิ่ง อ่า อันแรกที่แม่บ้านซื้อที่แรกนี่คือแม่บ้านไปไปสกอตแลนด์ ไปหาพ่อบ้านตอนเราย้ายอยู่ไปสกอตแลนด์แม่บ้านเลยซื้ออันนี้ เป็นปี เขาเอิ้นอีหยังวะไพ่บ่ ของสกอตแลนด์ตะกี้มีเสียงนะ แบตเตอรี่อยู่นี่ อยู่หม้องนี่มันมีเสียงนี่นี่ก็บ่นี่แล้ว อุ๊บตกตกคืออันนี้ที่แม่บ้านซื้อ What's a me It's what a me and สกอตแลนด์เว้านะ หลังจากนั้นแม่บ้านกะ อันนี้จากไอร์แลนด์ผู้ใดไปเที่ยวมาวะ ซื้อมาฝาก อันนี้ลิมลิลิปสติก ก็หลายๆหม้องนะคะที่ไปเที่ยว อันนี้โดเซตไปเที่ยวโดเซต อันนี้ไปเที่ยวโกฮิล สตาเฟสบุรี ขึ้นในหนังบ่เห็นเห็นขึ้นในหนังบ่คะที่หนังพีเรียดหนังเก่าๆ อันลางอันก็มาจากเอ่อ สิพากันไปไปเที่ยวไปเที่ยวแต่ละหม่องก็สิซื้อมาไว้ ไปพัทยาไทยแลนด์ก็ซื้อแท่งมิวเซียม อันนี้เลคดิสทริก อันนี้ ย่าไปเที่ยวมาดอกซื้อมาฝากฮังการีฮันจึงดีวอนดีหยังสินะ อันนี้ หมู่เอามาฝาก อันนี้เกาะล้านอาจารย์เกาะล้านไทยแลนด์ ได้หลายอย่าง British Museum จอร์แดน เอ่อ อันไปเที่ยวลอนดอนก็ได้ลอนดอนมากนี่ลอนดอน <laughs> มาฟังทางนี้นะคะเนี่ยศรีราชาไทยแก ก็อันนี้ก็ หลายๆหมองนะคะที่ไปเที่ยวกันมากก็หลาย อันนี้ที่ว่าอักและแอปแลนด์บางทีว่าพ่อก็พาพ่อกับแม่ไปเที่ยว ทิง ทิงทาโจคาโซที่ไปเที่ยวมาบางอันนี้นะปรินซ์ทาวก็ได้มา นี่นะคะคืออาหารเย็นของบ้านเราที่แม่บ้านหมักเนื้อแล้วแม่บ้านเอาไปย่างแล้วก็มาสไลด์ทำ beef salad นะคะก็คล้ายๆว่าก้อยเนื้อนั่นแหละ เอิ้นคือฝรั่งว่า beef salad ซื่อๆ <laughs> อันนี้ก็ต้มแซ่บของเรานะคะกำลังนึ่งข้าวเหนียวรอแป๊บหนึ่ง นะคะนั่นหนังสือ การปรุงอาหารของแม่บ้าน ทุกมื้อนี้เขาเบิ่ง YouTube เขาฮอดเห็นรูปเห็นนั่นเห็นนี่รสชาติเป็นจั่งใดเขาก็เฮ็ดให้เบิ่งวิธี cook แต่กี้แม่บ้านต้องเอาหนังสือแม่บ้านซื้อมาจากจากเมืองไทยตอนแม่บ้านมาใหม่ๆก็เฮ็ดตามหนังสือ แกงเผ็ดแกงเขียวหวานก็บ่เคยเฮ็ดก็มาเฮ็ดอยู่นี่นี่ล่ะพ่อบ้านก็เป็นหนูทดลองว่าซั่นเถาะ มื้อกินได้มื้อกินบ่ได้ <laughs> แต่ตั้งแต่มีลูกมาก็เริ่มเฮ็ดกับข้าวเก่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายจั่งซี้นะ ส่วนอาหารฝรั่งก็เทิงพ่อบ้านเลาสอนแล้วก็แม่บ้านเบิ่งอยู่ในโทรทัศน์แล้วเขาก็สิบอกเทคนิคแม่บ้านก็สิมาหัดเฮ็ด ก็มาเฮ็ดสู่พ่อบ้านกับลูกกินจั่งซี้นะนี่ล่ะชีวิตแม่บ้าน ตอนนี้แม่บ้าน เบิ่งหนังหลายติดหนังว่าซั่นเถาะเบิ่งอั่นอยู่ในเน็ตเน็ต Netflix เอ้าแต่ว่าคนไทยสิเอิ้นว่า Netflix เนาะ Netflix แต่ว่าอยู่นี่เขาเอิ้น Netflix เนาะเอิ้น Netflix แม่บ้านก็ ตอนนี้แม่บ้านเบิ่งเรื่อง Piece of Her ว่าซั่น ตอนนั้นก็เบิ่งเรื่อง อิหยังก็เรื่อง โอ้เบิ่งหลายเรื่องคันเพราะว่าคันเบิ่งเน็ต Netflix นี่ มันเป็นซีรีส์เนาะซีรีส์ก็มันก็บ่มีภาษาไทยดอก เพราะว่าแม่บ้านเป็นของอังกฤษจั่งซี้นะแม่บ้านก็สิเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแล้วก็สิมีซับไตเติลที่จริงเขาก็บ่อยากให้อ่านดอกแต่ว่าแม่บ้านคันอ่านซับไตเติลเขาว่าเป็นภาษาอังกฤษซับนั่นล่ะอ่านภาษาอังกฤษเราเฮ็ดให้เราเข้าใจ มากขึ้นแล้วก็เรียนรู้คำใหม่ๆจั่งซี้นะ คือตอนนั้นแม่บ้านคำว่า resent resent ว่าซั่น มันแปลว่าหยัง I resent you I used to resent you ว่าซั่น แปลว่าหยังว่าซั่นแม่บ้านเลยมาหาเบิ่งแปลว่าแปลว่าโกรธว่าซั่น โกรธโมโหว่าซั่น เอ่อคำว่า mad of you ก็แปลว่าฉันโกรธเธอล่ะอาจจะเป็นคำเด็กน้อย you mad of me you you โกรธฉันหรือเปล่า เธอโกรธฉันหรือเปล่าจั่งซี้นะ I'm mad of you ฉันโกรธเธอ I angry จั่งซี้นะ I'm annoyed รำคาญจั่งซี้นะเป็นคำแต่ว่าอันนี้แม่บ้านเว้าถึงคำอันนี้ซื่อแต่ว่าคำว่า resent เนี่ย เป็นคำใหม่ว่าซั่นตอนแม่บ้านแล้วเออว่ะเดี๋ยวสิไปถามพ่อบ้านอยู่ <laughs> แม่บ้านก็ เบิ่งหลายเรื่องสินะแบบว่าคำ อ่าคันอ่านซับไตเติลมันเฮ็ดให้เรารู้เอ่อรู้ศัพท์คำใหม่ขึ้นหลายเดะแต่กี้คำว่า mankind เนาะ mankind อันเป็นหนังที่ว่า period เป็นหนังเก่าๆอ่าคล้ายๆว่า adventure บ่ adventure no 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 ที่แม่บ้านเบิ่งคำว่ารู้จักคำว่านี่เป็นในเบิ่งในเรื่องเอ่อ The X-Men ว่าซั่น อัน mankind ซั่นแม่บ้านเลยถามว่าอันแม่บ้านเลยว่า mankind มันแปลว่าหยังแปลแปลว่าประชาชนแม่นบ่ people แปลว่า people แม่นบ่แม่บ้านก็เลยหาเบิ่งพ่อบ้านแล้วว่าเออใช่มันเป็นนี่อ๋อก็เรียนรู้ซ้ำคำศัพท์ใหม่ๆจากในหนังนะ <laughs> คันได้เบิ่งนี่แบบติดติดมากๆเลยเบิ่งเป็นเรื่อง ตอนนั้นก็เรื่องหยังก็ The Girl Live the Next Door blah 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 หนังยาวหลายหนัง แล้วก็เรื่อง หลายเรื่องแม่บ้านเบิ่งเบิ่งเป็นซีรีส์หนังก็เบิ่งซีรีส์ก็เบิ่งเบิ่งแล้วก็เบิ่งคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำศัพท์ใหม่ๆคันเขาเว้าขึ้นจั่งซี้นะเราก็คันเราสงสัยแม่บ้านก็สิจำนี่เทคนิคในการเรียนภาษาอังกฤษของแม่บ้านเดะคำว่าจำคือแม่บ้านจะเขียนไว้แล้วก็ไปหาดิกเปิด dictionary แล้วก็บอกสิได้รู้โอ้เขาใช้จั่งซี้ติจั่งซี้นะ อันนี้นะคะเอา Friday night นะคะ ชีสขอให้มีความสุขนะคะ กับอาทิตย์นี้เฮ็ดมื้ออื่นก็จะเฮ็ดอีกคืนหนึ่งเป็นสี่คืนนะคะ กับนี่แหละชีวิตที่อังกฤษของแม่บ้านนะคะก็ดูแลครอบครัวเอ่อทำงานนี่ไป ไปเฮ็ดงานมื้อคืนนี้ก็ไปบ้านคนแก่นะคะ ที่ว่าอยู่กันสองเฒ่าว่าซั่นบ้านหลังใหญ่หลังกะใหญ่จั่งซี้นะสวนบักใหญ่หนึ่งอยู่กันสองเฒ่าก็สิเป็นเก้าสิบแล้วล่ะเบิ่งทรงลูกเต้าก็จนจนเราเราว่าเรามี great grandchildren ว่าซั่นเพราะว่ามีหลาน มีลูกมีหลานแล้ว มีเหลนอีก จนมีเหลนว่าซั่นเถาะก็จนเฒ่าผัวเมียเบิ่งกัน เขาก็เลยจ้างแค่ให้ คือจั่งจ้างแม่บ้านไป ไปดูแลยามกลางคืน คือว่ายามยายเลาสิลุกเข้าห้องน้ำผัวเลาเขาบ่ได้ลุก เพราะว่าก็อันนี้เนาะผัวเลาก็เมื่อยผัวเลาก็เฒ่าคือกันแล้วเขาก็สิมาโชว์แบบเลาก็ย้านเราเฮ็ดบ่ถูกใจจั่งซี้นะบ่ถูกใจเมียเลาก็สิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเลาเฮ็ดจั่งใดกับเมียยามเข้าห้องน้ำจั่งซั้นจั่งซี้แล้วเลาก็สิพยายามแบบให้เราเห็นจั่งซี้นะแม่บ้านก็ไปเบิ่งก็พยายามเฮ็ดให้เขาถูกใจนั่นล่ะว่า comfortable ก็ตาลิโตนเบิ่งแล้วก็คิดพ้อเจ้าของ <laughs> เฒ่ามามันสิอยู่จั่งใดวะบ่ต้องไปคิดปานนั้นจักมันสิจักมันสิยืนฮอดเฒ่าปานนั้นบ่เอาจั่งใดขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่มาเบิ่งชีวิตที่อังกฤษนะคะ ชีวิตสาวละเอียดนี่ล่ะอ่าสามีก็เบิ่งหนังอยู่พุ่นลูกก็เบิ่งหนังอยู่พุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวแม่บ้านก็สิไปแล้วนะคะ เดี๋ยว ดื่มจักหน่อยและก็ก็สิเอาดื่มนี่ล่ะไปหาพ่อบ้าน ขอมีความสุขนะคะ Happy Friday Happy Have a nice weekend. Bye bye.